Action
สวัสดีครับพี่ซ่าครับ
สวัสดีค่ะพี่ซันลีน่าค่ะ
วันนี้พี่ซ่ากับน้องเซน่าก็จะมารีวิวขนมญี่ปุ่นนะครับเซน่าแนะนำก่อนว่าอันนี้คืออะไร
ขนม
เซน่าแนะนำ
หมากฝรั่ง
อันนี้คือ
ปีศาจ
ขอดูหน้าซองหน่อยค่ะ
ผง เป๊ปซี่ซ่านะครับเป็นแบบนี้ เซน่าชูให้เขาดูด้วย
ในซองมีกี่ชิ้นนะคะ
10 ชิ้นครับ สีแดง5 ชิ้นสีน้ำเงิน5 ชิ้นครับ
เดี๋ยวเราแกะสีแดงก่อนเลย
พี่ซ่าเอาสีน้ำเงินนะ
แม่
ค่ะว่าไงคะสเตลล่า
เลย
ดอก โอ้มันเป็นอย่างนี้อ่ะ แกะออกมาแล้ว
แกะแม่ด้วย
สเตลล่าระวังน้ำหกนะคะ
นี่พี่สุล่า
อ๋อมันเป็นแบบนี้ฮะมันเป็นแบบนี้
เย็นมาก ไปกินไม่ได้
มันจะรสชาติเปรี้ยวๆครับ มันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
แต่เผ็ดนิดนึง
แล้วสตรอเบอรี่มันอยู่
เผ็ดหรือเย็นคะลูก
เราจะล่าอยากกิน กินนะ ก่อนอื่นแบบ
เดี๋ยวมาลอง ผงโคลากันนะครับ
แล้วก็ใส่ในนี้น้ำนะคะ เย็นแน่ใน
เดี๋ยวมันหกให้
เย็นแน่ใน
พี่ซ่าเท
เย็นแน่ใน
พี่เซเลน่าแกะให้สเตลล่าหน่อยค่ะ
เฮ้ยแต่ละเขากินไม่เป็น
น้องอยากชิม
ผมกินฉุนมากเลยครับ
เด็กๆทานเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อคะ
แบ่งไฟ
แปรงฟันครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้เอาผงลงน้ำแล้ว เขาบอกว่ามันจะฟูแบบนี้ คนนี้ โอเคหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
นี่ครับ น้ำมันกลิ่นเหม็นมากเลยครับท่านผู้ชม
ขอดูหน่อยค่ะ
กลิ่นเหม็นมากเลยครับ
เหมือนฟองเบียร์เลยอะ
คุณแม่ลองกินดิ
แต่แป๊บนึงครับ
ลอง ไม่ลองดม เหม็นไหม
เหมือนโค้ก
กลิ่นเหม็น
แม่เขาดมหน่อยเขาดมหน่อย
พี่เซเลน่าไหนแลบลิ้นให้ดูหน่อย ไหนมันเป็นปีศาจยังไงอะอ๋อ มาใกล้ๆค่ะ แลบลิ้นค่ะ อ๋อ มันเป็นลิ้นสีแดง
ก็เป็นยังอะคุณแม่
โซล่าแลบลิ้นมาค่ะ
น้ำพี่นะขอดูหน่อย
ของพี่โซล่าเป็นสีน้ำเงิน
ก็ไปหรือยังอะแม่
ของเซเลน่าเป็นสีแดงค่ะ
ตั้งแล้ว
ของสเตลล่าไหนขอสเตลล่าขอดูสเตลล่าหน่อยค่ะ
เนี่ย เป็นนิดหน่อย
ของสเตลล่าเป็นนิดหน่อยสเตลล่าเคี้ยวๆหมดหวานแล้วสเตลล่าต้องคายทิ้งนะคะ กลืนไม่ได้นะคะเดี๋ยวท้องขาดนะคะ ปวดท้องเลยนะคะ
กินเหมือนเบียร์เลยอะคุณแม่
เก่งมาก สเตลล่าเก่งมากสเตลล่ามาคืนมา
คุณแม่ครับกินมันเหมือนเบียร์เลย
โอเคเก่งมากค่ะ
วันนี้พี่ซึกกับเซน่าก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายอย่าลืม กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เซน่าสวัสดีค่ะด้วยค่ะ